เอาง่ายๆเลยแค่ข้ามสะพานลอยมาจากบ้านเนี่ย เหนื่อยไหม เนี่ยค่ะ ข้ามสะพานลอยยังไม่รอดเลย เนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนเป็นดงนะแถวเนี้ย มีแต่ป่าธูปฤาษีอะไรเนี่ยค่ะ
กว่าจะถึงวัดโพธิ์ ทำไม ต้องบอกว่า กว่าจะถึงวัดโพธิ์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ด้วยระยะทาง อันยาวไกล ระหว่างบ้านพัก ย่านลาดพร้าว กับวัดโพธิ์ท่าเตียนนั้น เรา ต้องนั่งรถเมล์ ผ่านแหล่งช้อปปิ้งเก่าแก่ ที่คุ้นเคย ดังนั้น เราจึงพาแขกน้อย แวะเข้าไปท่องเที่ยว และเลือกซื้อ สิ่งของจำเป็น ที่ต้องใช้ ด้วยคุณภาพดีงาม ราคาเหมาะสม ในโบเบทาวเวอร์ค่ะ
วันนี้เริ่มต้นสายๆอีกครั้งแล้วค่ะ ชีวิตคนกรุงเทพ ใช่ไหม เออ ไปไหนยังไม่รู้เลย เราไปก่อน เอาง่ายๆเลยแค่ข้ามสะพานลอยมาจากบ้านเนี่ย เหนื่อยไหม เนี่ยค่ะ ข้ามสะพานลอยยังไม่รอดเลย เนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนเป็นดงนะแถวเนี้ย มีแต่ป่าธูปฤาษีอะไรเนี่ยค่ะ เนี่ยหลายปีผ่านไป บรรยากาศเป็นเช่นนี้เลยอ่ะ บ้านเรา ทีนี้เราก็จะมารอรถเมล์ คนเข้ามาถึงก่อนเขาอายุน้อยดูยายมาถึงทีหลัง รอรถเมล์สาย8เหมือนเดิม ใช่ วันนี้เดี๋ยวจะไป ซื้ออะไรบางอย่างหนึ่งก่อนแล้วถึงจะพา เนี่ยค่ะพาเขาไปเปิดหูเปิดตา เป็นยังไงล่ะ แปดวิ่งขวาเลนใน <laughs> เอามาป้ายนี่ห่างมากเลยนะคะ ลาดพร้าวนี่ยังคงคอนเซ็ปต์ค่ะ นี่รถราเต็มถนน นี่แหละ ร้านนี้แหละ แต่จริงๆว่าจะซื้อตรงนี้มากกว่า
ไปซ้อนกันนะ อืมเออก็ได้อยู่
สวยอยู่ เออ นี่เป็นไง เออ นี่สวยหรือว่าดูเออเป็นไง ทัวร์นี้ใจดีเหมารถเมล์ให้นั่งเป็นการส่วนตัว ทัวร์วัดโพธิ์ ชิลมันเหมารถเมล์นั่งเลย มันว่างค่ะช่วงกลางวันเนาะ ถ้ามาชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเมื่อก่อนนี่นะไม่จืดเลยอะ VIP บอ44โล่งนะเนี่ยสบายมากเลย
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตรงข้ามศึกษาภัณฑ์ สนามหลวง ศาลฎีกา
แต่แบบมันเยอะลุงจ๋า ไป อ้าวยายอยู่เหรอ
อ้าว ไม่จะไปอู่แล้วก็นั่งกลับใช่ไหม
จะไปอู่
เออ
จะ ก็จะไปอู่อีกเนี่ยรอบนี้ก็วนจากท่าเตียนแล้วนี่ยายจะไปไหนเนี่ย
เออ ยายจะไปบางกะปิ
เอาโอเคนั่งไปแล้วค่อย ยายก็ต้องต่อตั๋วอีกนะ
สถานีต่อไป สนามหลวงศาลหลักเมือง
ยายต่อตั๋วกับหมุนสองรอบนะรอบนี้ต่อตรงนี้แล้วรอบต่อไปอู่ก็ต่ออีกโอเค
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
โชเฟอร์ก็ใจดี รับเหมาใจร้าย
สนามหลวงศาลหลักเมือง
กระเป๋าใจร้ายเหรอ
เห็นเราแก่แล้วจะรีบ
หมุนมองไม่เห็นยายข้างหน้า
สถานีต่อไป
รอบนี้ 11 บาทแต่รอบกลับกับหมุน 18บาทนะ
กระทรวงกลาโหม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลง
จ้า
โอเค
จากรถ
อะไรก็ต้องเสียเพราะเดินไม่ได้ เดินไม่ถึงวันนี้ไม่ถึงบ้านแน่
หมุนมองไม่เห็นยายหมุนขอโทษ หมุนจำยายได้นะเนี่ยมาบ่อยนะเนี่ย ยายมาเที่ยวเหรอ
มาไหว้ ศาลหลักเมือง
ยายก็กลับไปบางกะปิกับหมุนเหมือนเดิมนั่นแหละ
ขึ้นบ่อยขึ้นรามา
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเที่ยวหลังต้องปรับแล้วนะ
ปรับเลยเหรอค่ะได้ค่ะ ได้ยาย
กระทรวงกลาโหม
มองไม่เห็นยายนะเนี่ยบอกไปอย่างเดียวเลย
เออไปอย่างเดียวเลยไม่รู้จะรีบไปไหน
สถานีต่อไป วัดพระเชตุพนวิมลลังคารมัส วัดโพธิ์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
แล้วบอกยายด้วยนะว่าคันไหนออกมาขาไป
คันหมุนนี่แหละ
คันนี้แหละ
ใช่ยายต้องต่อตั๋วกับหมุนอีกไม่ต้องลง
อ๋อไม่ต้องลงไม่ต้องลงอ๋อ ไม่เออดีมาก
ยายต้องต่อตั๋วกับหมุน
ดีมากดีมาก
คุณลูกค้า
เลาะรั้ววังค่ะ เลาะรั้วพระที่นั่ง ใกล้จะถึงแล้วสถานีต่อไป วัดโพธิ์
เอาก็แค่นั้นคันที่เราขี่มาแล้วใช่ไหม
ใช่
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.